นิด้าโพลนะครับเปิดเผย ผลสำรวจเรื่อง หก พรรคกับโอกาสได้เป็นรัฐบาลที่ก็ทำการสำรวจระหว่างวันที่
ครับ
เจ็ดถึงเก้า ธันวาคมนะครับ วิเคราะห์โอกาสที่พรรคการเมือง หก พรรคซึ่งกำลังมีกระแสข่าวไหลเข้าไหลออกของนักการเมืองจะได้เป็นรัฐบาลภายหลังเลือกตั้งสมัยหน้านะครับ
ครับ
ผลสำรวจพบว่าพรรคเพื่อไทย
ครับ
นะฮะ พรรคเพื่อไทยคุณหมอชลน่านศรีแก้วคุณแพทางแพทองธารชินวัตรนะฮะ
แพทองธาร ครับ
ตัวอย่างร้อยละ สี่สิบจุดสามแปด ระบุว่าโอกาสได้เป็นรัฐบาลค่อนข้างมากนะ
อื
รองลงมา
ม
สามจุดสอง สามสิบสองจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ระบุว่าได้เป็นรัฐบาลแน่นอน
คืออันที่เป็นบวกเนี่ย สองอันรวมกัน เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว
อ่านะครับแต่ว่า สิบหกจุดแปดแปด ระบุว่าโอกาสได้เป็นรัฐบาลค่อนข้างน้อย
ครับ
แล้วก็ร้อยละ แปดจุดสองสี่ ระบุว่าไม่ได้เป็นรัฐบาลแน่นอนนะครับ
อืม
พรรคก้าวไกลอ่าพรรคก้าวไกลคุณพิธาเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดสี่ห้า ระบุว่าโอกาสได้เป็นรัฐบาลค่อนข้างน้อยนะ
อืม
รองลงมา สามสิบจุดสองสาม ระบุว่า โอกาสได้เป็นรัฐบาลค่อนข้างมาก
เออ
อ่านะฮะ
คือใกล้เคียงกันเลยอะ สามสิบเอ็ดจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ กับ สามสิบจุดสองสามเปอร์เซ็นต์
อืมแต่แต่นี่คือค่อนข้างมากกับค่อนข้างน้อยเนี่ยมันคนละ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 ขั้วกันเลยนะ
อืม ใช่ๆแต่ว่าเป็น
อย่างของเพื่อไทยก็เมื่อกี้นี่คือได้เป็นแน่นอนกับกับค่อนข้างมากแต่นี่คือ
ใช่ครับ
ค่อนข้างมากกับ
ค่อนข้างมากก็สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างน้อยก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใกล้เคียงกันเลยอะสองฝั่ง
อ่านะ นะฮะ เอ่อโอกาสได้เป็นรัฐบาลค่อนข้างมาก
ครับ
อ่า ค่อนข้างน้อยเอ่อร้อยละได้เป็นค่อนข้างมากเนี่ยส่วน
อา
ยี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ บอกว่าไม่ได้เป็นรัฐบาลแน่นอน
อืม ครับ
อ่าร้อยละสิบเอ็ดบอกว่าได้เป็นรัฐบาลแน่นอนอ่าแต่เพราะฉะนั้นถ้าได้เป็นเนี่ยก็ต้องเอาสิบเอ็ดไปบวกกับสามสิบเอ็ดนะฮะ
ครับ ครับ
พลังประชารัฐพลเอกประวิตรนะตัวอย่างร้อยละ สามสิบสามจุดห้าหนึ่ง ระบุว่าไม่ได้เป็นรัฐบาลแน่นอน
อืม
รองลงมา สามสิบสองจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ระบุว่าโอกาสได้เป็นรัฐบาลค่อนข้างน้อย
คือ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ไปแล้วที่เป็นทางลบนะครับ
อ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ระบุว่าโอกาสได้เป็นรัฐบาลค่อนข้างมาก
ครับ
แล้วก็อีก สิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่าได้เป็นรัฐบาลแน่นอน
อืม
นะครับ พรรครวมไทยสร้างชาติ
ครับ
อ่าเนี่ยนะฮะโดยคุณ
พรรคมาแรงที่ว่ามีคุณพีรพันธ์เป็นหัวหน้าพรรค
พีรพันธ์คุณพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะฮะ
ข่าวลือว่าพลเอกประยุทธ์จะไปอยู่พรรคนี้
อ่าผลบอกว่าร้อยละ สี่สิบสาม ระบุว่าไม่ได้เป็นรัฐบาลแน่นอน
ถึง สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ ที่มองว่าไม่ได้เป็นแน่นอน
อ่า แล้วรองลงมาคือ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ระบุว่าโอกาสได้เป็นรัฐบาลค่อนข้างน้อย
รวมกันคือ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วที่มองว่าไม่น่าจะได้เป็นรัฐบาล
อ่า ส่วนที่บอกว่าโอกาสได้เป็นรัฐบาลค่อนข้างมากเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วก็เป็นแน่นอนเนี่ยนะฮะเป็นรัฐบาลแน่นอนเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ก็เพียงแค่
ครับไม่ถึงหกเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นรวมกันเนี่ยนะ
ครับ
นะครับนอกจากนั้นก็ภูมิใจไทยนะ
อา ครับ
อ่าภูมิใจไทย
ภูมิใจไทยนี่ร้อยละ สามสิบเก้าจุดหนึ่งหก มองว่าโอกาสได้เป็นรัฐบาลค่อนข้างน้อยอะ
อือฮึ
แล้วก็ สามสิบจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ บอกว่าไม่ได้เป็นแน่นอน สองอันนี้รวมกันก็ไปแล้วเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ มองว่ามีโอกาสได้เป็นรัฐบาลค่อนข้างมาก
อือฮึ
สี่ จุดเก้าห้าหกเปอร์เซ็นต์ มองว่าได้เป็นรัฐบาลแน่นอนนะฮะส่วนประชาธิปัตย์ครับร้อยละ สี่สิบจุดหกเก้า ระบุว่าได้โอกาสรัฐบาลค่อนข้างน้อย ร้อยละ สามสิบแปดจุดเก้า ระบุว่าไม่ได้เป็นรัฐบาลแน่นอนคือปาเข้าไปเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่เป็นทางลบ ส่วนร้อยละ สิบสามจุดสอง ระบุว่าโอกาสได้เป็นรัฐบาลค่อนข้างมากร้อยละ สี่จุดห้าแปด บอกว่าได้เป็นรัฐบาลแน่นอน ทีนี้นิด้าโพลเนี่ยเขาถามอีกข้อหนึ่งก็คือถามประชาชนว่าเห็นยังคิดเห็นยังไงต่อกระแสข่าวข้อตกลงการจัดตั้งรัฐบาลระหว่างพลังประชารัฐจับมือกับเพื่อไทยอ่าปรากฏว่าเกือบครึ่งเลยนะ สี่สิบห้าจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ระบุว่าไม่เชื่อเลยเป็นแค่ข่าวลือโอกาสเป็นไปได้ยากเพราะอุดมการณ์ทางการเมืองแตกต่างกัน ส่วนรองลงมาคือร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดสองสี่ บอกว่าไม่ค่อยเชื่อเพราะทั้งสองพรรคต่างฝ่ายต่างต้องการจัดตั้งรัฐบาลภายใต้การนำของตัวเองจึงไม่น่าจะมาร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลได้ ส่วนร้อยละ สิบหกจุดหกสี่ ระบุว่าค่อนข้างเชื่อเพราะการเมืองเป็นเรื่องของการหาผลประโยชน์ก็เป็นไปได้ที่ทั้งสองพรรคจะตกลงตั้งรัฐบาลร่วมกัน ร้อยละ ห้าจุดหนึ่งเก้า เชื่อมากเพราะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐกับเพื่อไทย มีความสัมพันธ์กันในอดีตจึงอาจมีการหารือเพื่อตกลงผลประโยชน์ได้หากเป็นรัฐบาลร่วมกันและร้อยละ สามจุดสองแปด ไม่ตอบไม่แน่ใจ ทีนี้นอกนั้นก็จะเป็นข้อมูลของตัวกลุ่มตัวอย่างนะเช่น แปดจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่กรุงเทพ สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ภาคเหนือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่ภาคกลาง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ อยู่ภาคอีสาน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่ภาคตะวันออก สิบสามเปอร์เซ็นต์ อยู่ภาคใต้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
ครับ
อะไรอย่างนี้นั่นเองก็จะเป็นลักษณะของตัวอย่างของเอ่อลักษณะอาชีพอะไรต่างๆของคนที่เขาไปถามมามากกว่านะ
ครับ ครับ